เริ่มเริ่มรู้ตัวก็ประมาณสามเดือน เริ่มหาหมอละเริ่มตอนนั้นก็แค่หาคลินิกหรือหาโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจนกระทั่งหกเดือนนะ
อืม อืม
หกเดือนคุณหมอว่าคุณมีอาการแพ้ภูมิตัวเองละ
อ๋อเข้ากลุ่มเสี่ยง
ค่ะ ถูกละ
บอกเลยไหมฮะว่าเป็น เอส แอล อี
บอกเลย ว่ายาที่ให้มาคือยาที่ เอส แอล อี คือคนที่เป็นเอส
เอ๊ะ อาจารย์ครับ
แอล อีทาน
คนเป็น เอส แอล อี นี่มีเป็นเฉพาะจุดไหมฮะหรือว่าเป็นเวลาเป็นแล้วคือมันมันทั้งตัว
มันก็แล้วแต่คนนะคะ เอ่ออาการเริ่มก็เหมือนที่น้องเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกอะ่ะมีอาการไข้รุมๆปวดเมื่อยตามตัวปวดปวดข้ออะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม
เอ่อตอนแรกที่ตรวจอาจจะยังไม่เจออะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มนะคะมันยังหา marker อะไรยังไม่ได้ขึ้นสูงอะไร
อืม
นะ
เป็นที่คุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นที่ไหน
ไม่บอก คือตรวจเลือด มีการอักเสบของเลือด เกล็ดเลือดต่ำ
ก็อาจจะเป็นที่ที่เลือด
ก็อันนี้ก็เป็นที่ระบบเลือด
เป็นระบบเลือดใช่ไหมฮะ
หลังหลังจากนั้นก็ขาบวม ข้อเท้าบวม ทำงานยืนนานๆไม่ได้บวมออกมาเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ปวดตามข้อ คุณหมอก็ตรวจสาเหตุรูมาตอยด์เกาต์ก็ไม่มี คือไม่มีเลย
รู้ไหมว่ารุนแรงโรคนี้
ตอนแรกไม่รู้
อืม
จนคุณหมออธิบายให้ฟังว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะ
อ่าฮะ
จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย
คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออยู่ในการดูแลของคุณหมอ ต้องทานยาสม่ำเสมอ ต้องมาหาหมอทุกสองเดือนที่คุณหมอนัด
อาจารย์ครับ อยู่มา ยี่สิบหก ปีทำไมถึงเพิ่งมาแพ้ภูมิตัวเองฮะ
อ๋ออันนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่
ก็ไม่มีสาเหตุ
ก็ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีวันเดือนปีกำหนดไว้
เพราะว่าสาเหตุเนี่ยอย่าง เอส แอล อี เนี่ยเราบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรรมพันธุ์ แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นลูกก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งสาเหตุจริงๆไม่ทราบ เอ่อถ้าจะให้เดาก็คือว่าเซลล์มันอาจจะ กลายพันธุ์ เพราะว่าเราเจอมลภาวะมลพิษอะไรตางๆ
อ๋อ่ อือหือ
มันกลายพันธุ์ได้หลายอย่าง อาจจะไปเป็นมะเร็งหรืออาจจะไปอะไรก็ได้ทำให้ยีนของเราเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันก็กลายเป็นโรคขึ้นมา
วิธีควบคุมและรักษา
สำหรับ เอส แอล อี นี่จริงๆปัจจุบันนี่ถ้าได้รับการดูแลรักษาดูแลตัวเองให้ดีเราถือว่าไม่ใช่โรคที่อันตรายละ
อืม
สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ต้องควบคุมอาการ
ครับ
คือปัจจุบันเราก็มียาที่สามารถควบคุมอาการให้อยู่อย่างปกติได้นะฮะ
อ่ะผมพูดก็คือกดภูมิ ใช้กดภูมิไหมฮะ
ใช้กดภูมิค่ะแต่ว่า
อืม
ยากดภูมิบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องเสี่ยงต่อเอ่อการติดเชื้อมากนักนะฮะ
อืมอืม
สมัยแต่ก่อนอาจจะมีเฉพาะสเตียรอยด์
ครับ
แต่ปัจจุบันเราก็จะมียากดภูมิที่ ดีขึ้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
อืมอืม ครับ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะฮะ
ซึ่งตลอดมาก็ทานยาอย่างที่บอก
ทานยาเพนิซิลลินวันละหกเม็ด
อ่าฮะทานมาตลอด
ทานมาตลอด
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วก็จะมีเริ่มแรกก็ยาไม่เยอะหรอกนะคะไม่กี่ตัวเองยากดภูมิยาอ่าแบบเพนิซิลลินตอนหลังมายากระเพาะยาความดัน เยอะมากเลย
ตามมาหมดเลย
ยามาหมดเลยก็เวลาไปหาหมอคุณหมอนัดสองเดือนนี่จะหิ้วถุงยามาสองถุงแบบใหญ่มาก
โอ้
ตลอดชีวิต
แล้ว อะไรทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีของบางอย่างที่จะช่วยได้
คืออ่าคุณหมอที่รักษาตัวนิดเองนะคะ
อืม
เคยอธิบายให้ฟังแล้วเคยเขียนเขียนเป็น หนังสือให้ดูว่าคุณไปหาหนังสือมาอ่านนะ ถ้ามันประมาณว่าถ้าความตายอาจมาเยือนถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริม คุณบอกว่าให้คุณไปหามาอ่านดูนะ
อืมคุณหมอแนะนำให้หาอาหารเสริม
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแนะนำสำหรับนิดนะคุณหมอแนะนำเลย
ท่านบอกไหมครับว่าเป็นอาหารเสริมอะไร
ไม่ได้บอก
ให้ไปอ่านหนังสือเล่มเนี้ยมาอ่าน
ให้ให้มาศึกษา ใช่ค่ะให้มาหาให้มาศึกษาดูนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหน
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็พยายามหาอยู่ก็ไม่ไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำงานใช่ค่ะ
อ๋อหาเล่มนั้นไม่เจอ อ่า
จนกระทั่งมาพี่เขาแนะนำคือคุณพงษ์นฤทธิ์ซึ่งซึ่งพี่เขาเห็นตัวนี้อยู่บีมอยู่
อืม ครับ
ก็ลองมาแนะนำเราดูก็มาศึกษาดูค่ะก็เอาไปไปทาน เดือนเดือนแรกที่ทานบีมคู่
สีอืม
สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ต้องควบคุมอาการ
ครับ
คือปัจจุบันเราก็มียาที่สามารถควบคุมอาการให้อยู่อย่างปกติได้นะฮะ
อ่ะผมพูดก็คือกดภูมิ ใช้กดภูมิไหมฮะ
ใช้กดภูมิค่ะแต่ว่า
อืม
ยากดภูมิบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องเสี่ยงต่อเอ่อการติดเชื้อมากนักนะฮะ
อืมอืม
สมัยแต่ก่อนอาจจะมีเฉพาะสเตียรอยด์
ครับ
แต่ปัจจุบันเราก็จะมียากดภูมิที่ ดีขึ้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
อืม อืม ครับ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะฮะ
ซึ่งตลอดมาก็ทานยาอย่างที่บอก
ทานยาเพนิซิลลินวันละหกเม็ด
อ่าฮะทานมาตลอด
ทานมาตลอด
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วก็จะมีเริ่มแรกก็ยาไม่เยอะหรอกนะคะไม่กี่ตัวเองยากดภูมิยาอ่าแบบเพนิซิลลินตอนหลังมายากระเพาะยาความดัน เยอะมากเลย
ตามมาหมดเลย
ยามาหมดเลยก็เวลาไปหาหมอคุณหมอนัดสองเดือนนี่จะหิ้วถุงยามาสองถุงแบบใหญ่มาก
โอ้
ตลอดชีวิต
แล้วอะไรทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีของบางอย่างที่จะช่วยได้
คืออ่าคุณหมอที่รักษาตัวนิดเองนะคะ
อืม
เคยอธิบายให้ฟังแล้วเคยเขียนเขียนเป็น หนังสือให้ดูว่าคุณไปหาหนังสือมาอ่านนะ ถ้ามันประมาณว่าถ้าความตายอาจมาเยือนถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริม คุณบอกว่าให้คุณไปหามาอ่านดูนะ
อืมคุณหมอแนะนำให้หาอาหารเสริม
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแนะนำ สำหรับนิดนะคุณหมอแนะนำเลย
ท่านบอกไหมครับว่าเป็นอาหารเสริมอะไร
ไม่ได้บอก
ให้ไปอ่านหนังสือเล่มเนี้ยมาอ่าน
ให้ให้มาศึกษา ใช่ค่ะให้มาหาให้มาศึกษาดูนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหน
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็พยายามหาอยู่ก็ไม่ไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำงาน
อ๋อหาเล่มนั้นไม่เจอ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า
จนกระทั่งมาพี่เขาแนะนำคือคุณพงษ์นฤทธิ์ซึ่งซึ่งพี่เขาเห็นตัวนี้อยู่บีมอยู่
อืม ครับ
ก็ลองมาแนะนำเราดูก็มาศึกษาดูค่ะก็เอาไปไปทาน เดือนเดือนแรกที่ทานบีมคู่สีชมพูค่ะ
สี สีชมพูนะฮะสีชมพู
ค่ะ เดือนแรกที่ทานแต่ทานคู่กับยาหมอนะคะของตัวนี้เนี่ยทานคู่กับยาหมอเลยก็
อืมอืมอืมเพราะไม่เอาละกลัว
<laughs> ทานสองแคปซูลเช้าแล้วก็สองแคปซูลเย็น น้ำมังคุดครึ่งซอง
สองเช้า สองเย็น
ค่ะน้ำมังคุดครึ่ง
น้ำมังคุดทานตอนไหนฮะน้ำมังคุด
น้ำมังคุดทานตอนเช้าเลย
ทานตอนเช้าเลยนะฮะพร้อมกับแคปซูลสองเม็ด
ค่ะ แคปซูลสองเม็ด
แล้วก็ก่อนนอน
สองเม็ด
สองเม็ด
ค่ะก็เป็นสี่ต่อวัน
อ่าฮะ
ทานได้เดือนหนึ่ง
อืม
ทานคู่กันได้เดือนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเรากระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ดูแบบไม่หงุดหงิด
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรี่ยวมีแรงทานข้าวได้เยอะเมื่อก่อนเป็นคนเบื่ออาหารดูไม่ค่อยไม่ใช่ชอบทาน
ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงในในในตัวเอง
เห็น ค่ะ ก็ทานไปสองเดือนเนี่ยเพื่อนเริ่มเริ่มทักแล้วว่าเออนิดทำงานได้แล้วไม่ปวดแล้วหรอ
อืม
ไม่ได้ไปหาหมอแล้วไม่ได้หยุดนะนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อเราก็ลืมนึกดูตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นงั้นจริงๆเขาทักเพราะว่าทำงานสี่ห้าวันเริ่มไปหาหมออีกละเริ่ม
อืมฮึอืมฮึ คือคนรอบข้างอะบอก เพราะเขาเห็น
ไม่ได้แล้วขาบวมขึ้นมาเพื่อนก็จะพยุงออกไปหาหมอ
อืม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  ครับ
อันนี้คือชัดเจนค่ะ
สีชมพูเข้าไปทำอะไรในร่างกายกับ เอส แอล อี ครับอาจารย์พิเชษฐ์ เพราะฟังดูโรคนี้น่าจะเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตหลายๆคนมาแล้วนะฮะ
ครับ คือท่านที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็คงจะแปลกใจ ถ้าบอกว่าต้นเหตุมันก็เหมือนกับไอ้โรคข้อเข่าเสื่อมนี่แหละ นะ
<laughs>
ประหลาดใจไหม ก็เม็ดเลือดขาวตัวเดียวกันน่ะไอสารที่ตัวเดียวกันน่ะที่มันหลั่งเยอะไปอ่ะแล้วทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เออ เออ อือฮึ
เป็น autoimmune disease นะซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็น autoimmune ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ เอส แอล อี เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นพี่เบิ้มของ autoimmune พี่เบิ้มของโรคแพ้ภูมิ
แพ้ภูมิ
ข้อเข่าที่บอกว่าเราดูว่าฉมังมากมันเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
เอส แอล อี เนี่ย มันเด็กๆน้องเล็กน้องเล็กนะครับเพราะฉะนั้นต้นตอมันเกิดขึ้นจากเหตุเดียวกัน
น้องเล็ก เออ ครับ
คือสารสามตัวเนี้ย ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก interleukin สิบเจ็ด เยอะไป เยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเอง ก็เราก็เกิด
ก็เหมือนกับ ภูมิของเราทำลายตัวเราเอง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำ ก็คือไปลดลดมันลงมานะฮะลดลงมาในปริมาณที่เหมาะสมอย่าลดลงไปจนกระทั่งมันแบนติดดินนะ
ครับ อืม
ถ้าลดลงไปมากๆก็จะมีปัญหาอีกคราวนี้เราจะติดเชื้อง่ายเลย นะครับ
ก็คล้ายๆกับการออกฤทธิ์ของยา
สเตียรอยด์ ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสเตียรอยด์ใช้แล้วฉมังก็เพราะว่ามันลด การแพ้ภูมิตัวเองอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ อาการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณเนชนกเป็นก็ติดเชื้อเป็นอะไรอย่างอื่นเสริมขึ้นมา
อืมอืมอืม
นั่นก็คือผลข้างเคียงจากการกินสเตียรอยด์นั่นเอง
อ่าฮะ
นะครับทีนี้คราวนี้แคปซูลของเราทำอะไรนะอย่างเช่นที่เราอธิบายไปว่า ถ้าคนที่ปกติ
ครับ
นะครับ คนมาสร้างของเราอยู่แค่นี้ถ้าคนที่กินแคปซูลสีชมพูของเราสี่เม็ดต่อวันมันก็สร้างแค่นี้เอง เพราะฉะนั้น คนที่สร้างมากอยู่แล้วมากเกินไปอยู่แล้วเมื่อกินสีชมพูมันก็จะต้องลดมาแน่นอน
อืม ครับ
นะครับอาการแพ้ภูมิก็จะลดลง นะก็จะลดลงเราก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งสมดุลนะครับแล้วถ้าหากว่าเรามีการใช้น้ำมังคุดร่วมด้วย น้ำมังคุดมันก็ลดนะฮะทั้งสามตัวจะถูกลดด้วยน้ำมังคุดหมดเลย
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่ ที เอช หนึ่ง
หนึ่ง
ซึ่งจะมี ที เอ็น เอฟ อัลฟา อยู่ก็จะลดลงมา
ครับ
ที เอช สอง ซึ่งมี interleukin หก อยู่
ครับ
ลดลงมาเยอะมากแล้ว interleukin สิบเจ็ด ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง มันการการใช้น้ำมังคุดกับแคปซูลสีชมพูมันร่วมด้วยช่วยกันอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาการ
อืม
เอส แอล อี ก็จะหายไปก็จะดีขึ้นดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น
ก็จะค่อยๆดีขึ้น
อ่าฮะ
จริงๆผมมีเพื่อน ที่อยู่ในอเมริกาเขาเป็น เอส แอล อี มาหลายสิบปี
ครับ
นะฮะแล้วใช้ก็ทรมานมากวันหนึ่งก็มาเที่ยว ไปเยี่ยมผมที่เชียงใหม่ นะฮะแล้วก็พูดอาการให้ฟังบังเอิญมีหมออวรณีซึ่งนั่งอยู่ในนั้นด้วยก็เลยแนะนำบอกว่าทำไมไม่คุยกับพี่เชษฐ์ผมก็เลยให้เขาใช้นะครับแล้วก็ใช้อยู่ก็ สูตรอย่างที่อย่างที่ว่าเนี่ยใช้ไปได้ไม่กี่เดือนนะ นะฮะเขาก็เริ่มหยุดยา เอส แอล อี ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งยาทั้งตัวที่อาจารย์นำไพรู้จักดีเดี๋ยวอาจารย์นำไพช่วยเสริมนิดหนึ่งจะพูดถึงคุณอัญชลีเดวิสนะ
เอ่อยาที่หมอให้นั้นก็เป็นยากดภูมิอะฮะชื่อ
ครับ
ไฮดรอกซีคลอโรควีนจริงๆเป็นยารักษามาลาเรียแต่มันสามารถกดภูมิได้
อืม
งั้นพวกนี้เขาก็สามารถเอามาใช้ใน เอส แอล อี ได้ฮะ
เพื่อนที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่เขาใช้แล้วก็อาการก็ดีขึ้นหยุดยาทั้งหมดนะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็หยุดผลิตภัณฑ์ของเราหยุดสีชมพูด้วยปรากฏว่าหยุดไม่ถึงปี
อืม
เขาก็โอเคนะฮะแต่ว่าหยุดไม่ถึงปีอาการเริ่มกลับมา
อ๋อ
แล้วเมื่อพี่ว่าจะบินกลับมาเพื่อจะเอา supply ไปใช้อีกหนึ่งปี
อืม
นะฮะแต่จากประสบการณ์ที่เขาพบว่ามันทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้น สิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือจะผลักดันผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราให้เกิดขึ้นในอเมริกา
เอ้ยอ่า
เพราะในเร็วๆนี้เราก็จะมี APCO ยู เอส เอ เกิดขึ้นนะครับ
อืม
นะ
แง่ ต่อไปจะไม่ได้ยินอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องไปบรรยายภาษาอังกฤษ ที่อเมริกา <laughs> ทุกวันนี้แข็งแรงดี
แข็งแรงดีค่ะ ตอนนี้บีมอ่าสีสีสีเขียวได้แล้วนะคะอาจารย์
อ่า
อ่าทานสีเขียวเช้าตื่นนอนขึ้นมาทานเลย แล้วก็ไปทานอีกทีก่อนนอน
อืม
เป็นสองเม็ด
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ก็จะสลับไปสลับมากับสีชมพูนะคะ
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้หยุด
ซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต้องนะฮะอาจารย์
ค่ะ อ่าน้ำมังคุดบางทีก็ไม่ได้ทาน
อืม
บางทีก็เนื่องจากทานก็ถึงทานอันนี้ไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม
แต่แต่เป็นสีเขียว ถ้าเรานอนดึกตื่นเช้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ครับ
นิดไม่ไหวเลย
อ่
อืม
น็อกเลย
า
ครับ
แต่ทุกวันนี้สบายมากค่ะตื่นตีสี่ตีห้าได้
ก็ก็เป็นหมอของตัวเองก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่ไปกินสีเขียวอย่างเดียวตลอดเวลานะมันจะกลับมาเร็วมาก
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะครับยินดีด้วยคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บ